จาก Sakda Shop ครับวันนี้วันที่สองเข้ามาดู น้องเฮ่ครับ ตัวเงินตัวทอง ยังมีชีวิตอยู่ครับ รอทางเจ้าหน้าที่กรมอนุรักษ์สัตว์ป่า มาทำการย้ายไป ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมาสอนวิธีในการผูกจับมัดเพื่อมาทำการ จับตัวเงินตัวทองไป เขาละสองสามตัวต่อครั้งนะครับ อันนี้พอดีติดกับดักของเรา จะเขามาก่อกวนกับบ่อปลาของเรา ก็เลยจำเป็นต้องจับครับ เพื่อทำการย้าย นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ นี่กำลังนอนอยู่เลยเนี่ยเนี่ย โอเค ตอนนี้กันครับจาก Sakda Shop กับวัตนีนี้เรารบกวน เจ้าหน้าที่กรมอนุรักษ์ จากตำบึง เพื่อเข้ามาจับ ตัวเงินตัวทองของเรา ที่อยู่ในไร่ต้องการให้ย้ายเอาไปไว้ข้างนอก โอเค เดี๋ยวพาเจ้าหน้าที่ไปดูเลยนะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
จากกรมอุทยานแห่งชาติทางนี้เลยครับทางนี้เลย อยู่ในข้างในนั่นเลยครับ ด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวพาเจ้าหน้าที่เขามา นี่ครับ อยู่ในนั้นเลย ครับครับในน้ำครับ เขาเดินมาทางด้านนี้นะครับ เพื่อมาลงบ่อปลาตรงนี้ เดี๋ยวรบกวนขออนุญาตพี่นะครับ เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการ จับ เอาไปปล่อย เชือกเชือกสีแดงนะครับ ที่มันผูกอยู่ ดึงเชือกสีแดงก็ได้ กำลัง กำลังเปรียวเลย ไปตัวแล้วครับ นี่ครับนี่ นี่ ตัวนี้เลย โอ้ โอเค ได้มาแล้วครับ
อ่ะเชือกเหลืองเนี่ยมัดเลย
มันอยู่ในรถเป็นมัน
ไม้เนี่ยจับดูเนี่ยเนื้อหนังหนึ่งโอเคนะครับเนี่ย
เขาเขาเขาไม่สะบัดเหรอครับ
ไม่ไม่
ไม่ไม่สะบัดอ่ะ
ไม่สบาย
เหรอ
ฮะ
จับคอ
อืม
อะไรครับ โอ้
เหยียบหางเหยียบหางเออจำไว้
อ่าทีนี้ดูวิธีการผูกขา ขาหน้า
ผูกขาไขว้ได้เลยครับไขว้ขัดหลังได้เลย
ขัดหลัง ต้องเอานั่นกดหัว
ครับ เนี่ย
กดหัวเหรอ
มันจะมีมันจะมี
เนี่ยเนี่ยมันจะมีกกหูไว้เนี่ย
มันจะมีเรียงๆเนี้ย
กกหู
ถ้ามือบีบตรงนี้มันจะนิ่งเลย
อ๋อ ต้องกกหู
เนี่ยครับบีบเข้าไปอย่างเงี้ยครับกดไปเลยนิ่งเลย
กดไปเลย เขาจะนิ่ง อ่า ครับ
ยอมแล้ว
อ๋อ แล้วหางเขาไม่สะบัดเขาไม่ฟาดเหรอครับ
ก็ ก็เราต้องจับกันไว้ด้วย
ผมกลัวจะโดนฟาด
ก็เหยียบ
คนเดียวคนเดียวเหยียบนี้
ถ้านั้น เหยียบเหยียบให้เลยคนให้ช่วยกดหูแล้วมันก็จะนิ่งแล้วเราก็
อ๋อ อ๋อ
ไขว้ไอ้ตัวนี้เราจะอยู่เก็บมันได้สักวันกว่าๆอ่าเผื่อเผื่อได้ตัวใหม่เราก็จะ
ครับ วันกว่าๆนะครับ อ่าอ่าอ่า
ได้ไม่ต้อง
เสียเที่ยว
เซฟนะครับครับ
ใช่ใช่เข้าใจครับ เข้าใจพี่ เดี๋ยวถ้า
เนี่ยหมายถึงว่าถ้าถ้ามีใครใครเดือดร้อนเนี่ยก็
อ่า ครับผม ก็จะอาศัยนี่แหละครับ ช่อง วิดีโอนี้นำเสนอให้กับเพื่อนๆแถวละแวกนี้นะครับ
ก็นี่ฮะที่ตัวนี้ก็ได้ตอนนั้นก็ทำบ่วงลงมา
ครับ
ระหว่างระหว่างเชือกเนี่ยเราก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
เชือกให้มันห้อยแล้ว ช่วงนี้เราก็ใส่เป็นพลาสติกไว้
ครับผม อ่า อ่า
เนี่ยผมก็ออกมาอ่ายืดหยุ่น
ให้มันยืดหยุ่นได้อ๋อจะได้มี
แล้วมันจะไม่รัด
จะได้มีพื้นที่ เขาจะได้ไม่บาดเจ็บมากนัก
ครับ
อ๋อ ครับผม ได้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 
นี่คงจะดิ้นเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
ก็เรียบร้อย โอเค
ลูกไปลูก
หนึ่งตัวไปแล้ว โอ้โห
อ่ะเนี่ย
เนี่ยอ่าเนี่ยผมจะดักลักษณะรูปเนี้ย
ทีนี้อยากอยากจะให้เสริมใช้หนังกระติก
เขา อ่าได้ได้ได้พี่แนะนำได้เลยพี่
เพราะ นี่พี่ดักเอามาใช่ไหม
ใช่
แบบเดียวกัน
นั่นนะครับ แบบอย่างนั้นนะครับ ผมดักแบบพื้นๆ เพราะมันเป็นช่องทางเดินของเขาครับ ที่จะลงบ่อ
แล้วถ้าพี่ใช้ตัวนี้แล้วมันจะไม่ตาย
อ่า ครับพี่ อ่า ช่วยแนะนำหน่อยครับ คือให้เขามีชีวิต save เขาหน่อย
ใช่
ครูคนสอนพันท้ายเนี่ย
อ่าพันท้ายนรสิงห์
อืมคนที่พันท้ายจะเป็นเนี่ยคนนี้เขาไปสอนเนี่ย
โอ้ครับผม
แล้วถ้าพี่จะผูกไอ้พี่ดึงให้สุดเลย
ครับ ครับ
เจ็บมือ
เดี๋ยวว่ามี กระตุกขาดไปแล้วเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ไม่ อ๋อ
คือแต่ถ้าติดต่อใครเดือดร้อนเนี่ยก็ได้สอนฟรีดูเลย
ได้ครับ ได้ครับ อ่า
นั่น
เนี่ยครับพี่เราก็ผูกแล้วเชือกตรงนี้เป็นยาน
ครับผม
เวลามันดึงปุ๊บมันก็จะตึงเราไม่ดึงมันก็จะหย่อน
อ่า
นี่ก็ save ไม่ให้มันตาย
อ่า อ่า นั่นแหละครับ อ่า อยากให้เขาออกไปแบบมีชีวิต ไม่อยากให้เขาตาย
ก็มาช่วยอะครับ มาช่วย
ครับผม
ชีวิตทั้งคนทั้งสัตว์ด้วย
<laughs> ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนี้ไอ้กฎหมายค่อนข้างแรงไม่ใช่เหรอพี่
ก็เอาเอาเรื่องเลยครับจริง
ใช่ป่ะ เหมือนเหมือนปีหกสองนี้จะเท่าไหร่นะ
แต่จริงๆอะถ้าเป็นการปกป้องทรัพย์สิน อันควร
ครับผมอ่าอ่า
ก็ขึ้นกับเจตนาด้วย
อ่า
คือสมมติเราล่าแล้วเราทิ้งแล้วแจ้งเจ้าที่มาเอาเนี่ย
ครับผม
มันก็จบมันถือว่าเป็นเจตนาที่
อืมอืม
เราไม่เจตนาล่าเพื่อครอบครอง
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้หาผลประโยชน์จากจากเขาอ่าแต่เราต้องการที่จะปกป้องเอ่อทรัพย์สมบัติของเรา
อ่า
อ๋อครับพี่อ่าอ่าอ่า
มาด้วยเนี่ย
อะไรครับ
ตัวทุ่งนาด้วย
ตัวเฮนี่มาได้สองโอ้ยมันมันมาหลายวันแล้วครับ จนกระทั่งปลาผมหายไปหมด <laughs> ลอยหลอไปเยอะแล้ว เลยเลยเกิดความรำคาญ
ตัวกี่ตัวเนี่ย
สองตัว นี่ได้ไปแล้วหนึ่งตัว อ่าอ่า
ต้องลองพื้นที่มันน่าจะมีเยอะครับ
เนอะ
เพราะมันสภาพ
ต้อง ต้องทำให้มันสะอาดกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวกำลังกำลังไล่ไล่ที่จะทำความสะอาดอยู่
ต้องดูรอยรอยตาม
อ่าผมดูรอยเท้าเขารอยหญ้าล้มอะไรพวกเนี้ย
เพราะมันหมดแถวหญ้าเลยพี่
ครับ
ถ้าถ้ามันข้ามจากนู้นทำบังคับทำจากช่องทางอะทำบังคับทำบางภัยก็มันก็จะบังคับให้มันเข้าง่ายขึ้น
อ๋ออ่า
ถ้าเป็นแบบเอาไม้
ครับ อ๋อต้องมีเหยื่อล่อเหยื่อนี่
ปัก
เป็นอะไรดีครับ
ของเน่าครับ
ของเน่าอ๋อ
จะเกะกะพี่ไหมเนี่ยถ้าเอาอันนี้มาดัก
ครับครับ โอ้เกะกะพี่เดี๋ยวผมเอารถไถลง
ละ
เดี๋ยวต้องเอาไปลงนา
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเบี่ยงด้านข้าง
อ๋อ
ไม่เป็นไรทำเป็น guideline นำเสนอก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยถอดออกอ่ะลองลองสมมติตัวนี้อ่ะเอาตัวนี้เลยอ่ะอ่าตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมได้ถ่าย
รอบไหม
อ่านี่เลยครับนี่เลยอ่า ได้เลยพี่เล่นได้เลย
ทำเลยนะ
อ่าอ่าเป็น guideline เลยครับพี่
มีทำไว้กะว่ามาพรุ่งนี้ทำไว้อยู่ห้าหกอันนะ
อ๋อ อ๋อครับผม ได้ได้ได้
เอาตับหลักนี่ได้ดีพระเอก
เอาไปใช้หมดละ อืม นี่คือเทคนิคในการทำของเจ้าหน้าที่ นี่
ถ้าทำเป็นก็เรา เราต้องดูระยะที่
อ่า แบบนี้เลยครับ
ถ้ามันย้อนตาเราติดแล้วมันก็จะหลุด ใช่
ครับผมอ๋ออ๋ออันนี้มันจะให้ตัวได้
ครับตอนนี้ให้ตัวได้ลำดึงก็จะตึง
ครับผม
เราเนี่ยมันอยู่มันก็ไอ้นี่ก็จะหย่อน
ครับผมก็คือเชือกจะไม่ตึงจะไม่รัดเขามากเกินอ่า
เชือกก็จะหย่อน ไม่รัด
ครับผมได้ได้ได้ กำลังเสริมไม้
รอแป๊บนึงเราทำ
ได้ครับได้ครับพี่
ให้
เราได้เรียนรู้ให้คนอื่นเขาเรียนรู้ด้วยครับ พี่นี่อยู่ที่จอมบึงใช่ป่ะครับ
ครับ
เป็น
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาจะไป
เขตอ๋อครับผม
อยู่ตรงแยกแยกแยกเขาดิน
ครับผมอ๋อแยกเขาดินอ่าโอเค นะครับ เมื่อคราวที่แล้วก็ได้งูหลามไปตัวหนึ่ง
อืม
ที่เดียวกันตรงนี้แหละแต่ว่าผมแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสภ.บางแพเนี่ยเขามา จับเขาก็เอากู้ภัยมาคนหนึ่งเขาก็มาจับว่าจับไปแล้ว ถ้าเกิดผมทำเป็นคอกกันได้ไหมพี่ ผมไม่กล้าจับไม่กล้าผูกแต่ผมจะทำแบบเป็นบ่อกระเบื้อง
ล้อมไว้
เออล้อมไว้
เนี่ย
จับสองสามตัวแล้วก็เรียกพี่สักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับถ้าผมกลัวว่ามันจะไม่อยู่อะดิ
อ๋อเหรออ๋อไม่อยู่ใช่ไหมครับ อืมอืมอืมได้ครับได้ครับ
ผมผมว่าต้องบางทีต้องลองสัมผัสมันดูฮะ
ที่มาดู
อ่าโอเคครับนี่วิธีการทำ ก็คือ
วิธีการทำ
อ่า คือวิธีวิธีในการดักอ่า ก็มีตัวนี้เข้าตัวนี้อ่าเป็นตัว ล็อกอ๋อ
แล้ว นี่นี่ปักใส่บ่วง เอาข้าวไปก่อน
ครับใช่ใช่ครับอ่า ลักษณะ สลักก็จะเป็นแบบนี้อึ๊บ นี่ ลักษณะการทำสลักล็อก
เล่นได้กัน
อันนี้ก็จะเป็นตัวของบ่วง
มันจะเล็กไปนี่
อ่า
เอาสาธิตเราสาธิตไปก่อน
ครับอ่าเอาแค่สาธิตเบื้องต้นพอเป็นไกด์ไลน์
เราสาธิตทีนี้บ่วงเรานั้นมันจะต้องให้ติดกับพื้นนะครับนี่มันติดแค่สาธิต
ครับครับอ่า
มันเล็กไป
คร่าวๆอ่าอันนี้มันเล็กไป
อ่าโอเคครับ
ครับ
อ่า
คือเรามันเข้ามันก็จะเข้าช่วงนี้เราตีนไปถูกไอ้นู้นก็จะวัด
ครับผมมัน
อ่าเราทำติดให้เขาดูแล้ว
อ่า
เหยียบ
สมมติ อ่าเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลยล็อกคอ
ตัวนี้แล้วไอ้ตัวนี้เดินจะหลุดนะครับ
อ่า
นี่มันจะมาดีด
ครับผม โอเค ได้เลย
ตัวนี้ไปแล้ว
เข้าใจเข้าใจแล้วอ่า
ช่องลมช่องเดียวแต่ถ้ามีเหยื่อล่อก็ดีนะพี่
เป็นเหยื่อล่ออ่าได้
ครับคือคือเพื่อโครงไก่เพื่ออะไรเงี้ยเราจะเร็วขึ้น
จะมาเร็วขึ้นอ๋อ
ครับเพราะมันได้กิน
อ๋อครับครับได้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  โอเค
คือคือโครงไก่พี่พี่ไว้ดักเอาบ่วงอยู่นี้พี่ก็ต้องอยู่โครงไก่อยู่ประมาณเนี้ย
ครับผม
ถ้าไปไว้ใกล้ไปเดี๋ยวเกิดว่ามันเอามือล้วง
อ๋ออาจจะไม่ติด อาจจะหลุดรอดได้
ขึ้นโครง ขึ้นโครงหนึ่ง
อ่าอ่าได้ครับ โอเคครับพี่รบกวนหน่อยแล้วกัน
อ่า
มีค่าใช้จ่ายไหมครับพี่
ไม่ครับไม่มีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอุตส่าห์มาจับให้มาจากจอมบึงเลย <laughs> นี่นี่ตัวน้องเฮ่ไปแล้วครับหนึ่งตัว
อ่าถ้ามันนั่นนะพี่ถ้ามดได้หลายตัวผูกผูกเอวก็ได้
ผูกเอว
ครับ
ตัวเขานะ
ครับผูกเอวแล้วก็เอาล่ามไว้
อ๋อ
สักสองสามตัวเงี้ย
ครับครับครับได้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 ครับพี่ สักสองสามตัว
ใช่ใช่
อ่าได้ครับพี่ โอเคกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าโอเคตามนี้เลยขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วครับปลาแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยเรียบร้อย เย่เย่เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว โอเคขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งครับนี่ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Sakda Shop ด้วยครับ ขอบคุณครับ